สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับก็พบกันเหมือนเดิมกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore .net นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสามนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์บอลคู่ฮันซิตี้นะครับพบกับจิลลิงแฮมนะครับก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมนะก็มีสูงแรกนะครับผมนะ ใครที่ไป สูงเต็มก็ไม่ได้นะครับหรือว่า เต็งก็ไม่ได้นะครับเมื่อวานนะค่อนข้างที่จะออกมาไม่ดีนะครับผมนะไม่เป็นไรครับสำหรับวันนี้นะครับก็วิเคราะห์แก้ตัวกันไปนะครับผมนะ วันนี้นะครับวิเคราะห์บอลในทีมชาติ ฟุตบอลโลกนะครับผมนะ เป็นคู่โรมาเนียนะครับพบกับเยอรมันนะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของโรมาเนียกันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับโรมาเนียนะครับทำได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทำได้เก้าประตูนะครับ ส่วนเยอรมันนะครับผมทำได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำได้สิบประตูนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปอันดับกับคะแนนก็จะไม่ใส่นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีนะครับผมนะ โอเคครับต่อไปจะเป็นราคาสูงต่ำครับราคาต่อรองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเว็บ สำหรับวันนี้นะครับราคาก็เปิดออกมาที่เยอรมันนะครับต่อที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมนะก็คือหนึ่งลูกควบครึ่งนะครับผมนะหนึ่งลูกครึ่งแล้วก็สูงต่ำนะครับสามลูกนะครับผมโอเคก็ทีมเจ้าบ้านทีมรองนะครับต่อรอง หนึ่งจุดห้า นะครับ สูงต่ำนะครับสามลูกนะครับโอเคกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับ โอกาสชนะนะครับจะเป็นทางของทีมเยือนนะครับผมเยอรมันนะครับมีอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้าน โรมาเนียนะครับมีอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับโอเคครับจากสถิติที่เคยพบกันในแมตช์ล่าสุดนะครับ ก็เยอรมันนะครับชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนโรมาเนีย แมตช์ต่อมาก็ชนะเยอรมันได้ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะ สูสีกันอยู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมองว่านะครับผมนะเล่นไปที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับผมนะสูงแรกกับสูงเต็มนะครับส่วนใครที่จะไปเล่นเต็งนะครับ ผมว่าเล่นไปที่ เยอรมันดีกว่านะครับผมนะเล่นไปที่เยอรมันนะครับผมนะน่าจะมีโอกาสชนะได้ หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับผมนะอย่างน้อยอย่างต่ำสองลูกนะครับเยอรมันน่าจะชนะได้นะครับใครที่ชอบคู่นี้ก็สามารถตามได้นะครับใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับนะใครคิดว่าคู่นี้จะมีสกอร์เป็นยังไงก็ลองทายเล่นๆกันดูนะครับนะ สำหรับใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้หรือว่าสูตรตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับว่าขอ สูตรนะครับผมนะหรือว่าจะขอโปรแกรมนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เพจไปให้นะครับจะได้พูดคุยกันนะครับก็ฟรีนะครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับมีกลุ่มให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ